สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยครับอยู่กับผมเจษ เจษฎาเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเอาฟุตบอลคู่ที่เข้าตานะครับมาฝากแฟนๆไซด์ก้อยนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ แล้วเหมือนเดิมครับกด Subscribe ช่อง YouTube ไซด์ก้อยด้วยนะครับเราจะไป10,000 sub ในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะครับแล้วก็แอดไลน์พักยก77ตามด้านล่างนี้นะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์มาร่วมสนุกกันได้ครับเอาไปถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ต้องบอกว่าคืนวันนี้ฟุตบอลเยอะมากนะครับทั้งบอลถ้วยบอลลีกบอลไทยก็มีเตะดังนั้นเนี่ยผมเอา3คู่ที่เข้าตามาฝากกันให้ครบทุกรสชาติไปเลยนะครับเอาที่เวลา1ทุ่มก่อนฟุตบอลรีโวไทยลีกเป็นเกมบิ๊กแมตช์เลยนะครับแชมป์นี่อาจจะรู้ในคืนวันนี้ก็ได้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอกับ BG ปทุมรองจ่าฝูงนะครับบุรีรัมย์มีอยู่57แต้ม BG 42แต้มนำกันอยู่12คะแนนครับนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้บุรีรัมย์ชนะก็จะทำแต้มทิ้งขาดแล้วก็การันตีการเป็นแชมป์นะครับแต่อย่าลืมว่าบุรีรัมย์ช่วงหลังเนี่ยเอาง่ายๆเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะชลบุรีในลีก 2-1 ก็จริงนะครับแต่ว่าในฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนส์ลีกถือว่าน่าเสียดายมากครับไปแพ้จุดโทษแดกูแบบน่าชนะในเวลาด้วยซ้ำนะครับไปโดนทดเจ็บของทดเจ็บอีกทีนะครับแม่ถือว่าเสียดายครับแถมมีข่าวออกมาว่ามีประเด็นเรื่องโควิดด้วยนะครับเดี๋ยวต้องรอการแถลงจากสโมสรอีกทีครับแต่ว่าผู้เล่นชุดใหญ่อยู่แล้วครับในเกมแบบนี้มาซาทาดะอิชิอิผู้เล่นอย่างโรบินซูลากาโจนาธานโบลิงกิตัวไทยอย่างสุภโชคสุภชัยธีรทรศศลักษณ์ก็อยู่นะครับฝั่งของ BG ปทุม ก็เกมล่าสุดในลีกบุกถล่มสมุทรปราการ 3-0 แต่ว่าไปเสียฟอร์มในเกมลีกครับที่บุกแพ้เชียงราย 2-4 ทำให้ตกรอบไปแล้วนะครับดังนั้น BG ปทุมนี่ต้องบอกว่าเพื่อ เอาง่ายๆเกมนี้ก็ต้องพยายามยื้อบุรีรัมย์ก่อนนะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นเหมือนกันครับมาโกโตะเทกุระโมรินะครับก็น่าจะใส่ผู้เล่นอย่างวิเตอร์คาโดโซอันเดสตูนเยสเดียโกหลุยซานโตครับมีตัวไทยอย่างสารัตเป็นตัวชูโรงเกมแรกที่เจอกัน BG เปิดบ้านชนะ 1-0 คือผมมองในมุมว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะว่าไปเพิ่งจะกลับมาจากเกาหลีใต้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าต้องเดินทางไปแข่งที่เกาหลีใต้แถมมีประเด็นโควิดมารบกวนอีกนะครับดูแล้วผมว่าเกมนี้มันก็คือ BG มาเต็มแน่ครับการที่บุรีรัมย์จะชนะก็ไม่ง่ายนะครับผมว่าเกมแบบนี้ซื้อใจไปที่ BG ปทุมดีกว่าครับเกมแรกที่เจอกัน BG ก็ชนะด้วยนะครับดังนั้นดูแล้วซื้อ2มุมครับ BG ปทุมไม่แพ้เชียร์บอลรองอย่าง BG ปทุมได้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งที่น่าพูดถึงครับก็น่าจะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอน3ทุ่มนะครับเลสเตอร์เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเลสเตอร์12อยู่อันดับ12มี33แต้มบุกแพ้อาร์เซนอลในเกมลีกมา 0-2 นะครับล่าสุดลงเล่นในยูโรฟาคอนเฟอเรนซ์ก็บุกไปแพ้แรนมา 1-2 แต่ว่ายังดีว่ายังเข้ารอบนะครับเพราะว่าเกมแรกตุนมาครับปัญหาของเลสเตอร์คือเจมี่วาร์ดี้เจ็บแถมแพสันดาก้าก็ต้องเช็คฟิตอีกนะครับเป็นไปได้ว่าคืนวันนี้จะใช้เคเรชิอีเฮียนาโช ลงเล่นแล้วก็มีตัวสนับสนุนอย่างเจมส์แมดดิสันฮาวิบานนะครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเบอร์ลี่ 2-0 นี่เท่ากับว่าเบรนท์ฟอร์ดชนะมา 2 เกมติดนะครับมีฟอร์มของคริสเตียนอีริกเซนครับที่เหมือนกลับมาเกิดใหม่เลยครับแนวรุกอย่างเซจี้คานอสข้างหน้าเป็นเอวานโตนี่นะครับผมดูแล้วเกมนี้เลสเตอร์แฮนดิแคปเปิดมาบังคับชนะแพงเกินไปครับเพิ่งเล่นในเกมยุโรปมาด้วยเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่ชั่วโมงนี้มาดีจริงหนีตกชั้นนะครับผมว่าเบรนท์ฟอร์ดคืนนี้มีแต้มเชียร์บอลรองอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับปิดท้ายที่เอลกลาซิโก้ครับโอ้เวลาตี 3ตรงมาดริดเจอกับบาร์เซโลนานะครับมาดริดนี่สถานการณ์ถือว่าเป็นใจมากนำเซบีย่าอยู่10คะแนนแล้วก็คืนวันนี้ต้องเช็คคาริมเบนเซม่าเท่านั้นนะครับดูแล้วคาร์โลเชลติจัดเต็มแน่นอนนะครับตรงกลางอย่างคาเซมิโร่ลูก้าโมดริชโทนี่โครสแนวรุกก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับแล้วก็ลุ้นได้เบนเซม่าฝั่งของบาร์เซโลนาของชาบีเอนันเดสเพิ่งจะเข้ารอบในฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับบุกไปชนะกาลาตาสรายมา 2-1 อยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจครับชนะมา 4 เกมติดในลีกดูแล้วจะหนักจะเต็มแน่ครับเปดรี้เฟงกี้เดยองบุสเกตแนวรุกอย่างเฟรานตอเลสโอบาเมยังนะครับอาดามาตราเรอุสมันเดมเบเล่เรียกว่าแน่นปึกครับฤดูกาลนี้เจอกันมา 2 นัดมาดริดชนะทั้ง 2 เกมนะครับ ในเกมลีกมาดริดบุกชนะที่คัมป์นู 2-1 แล้วก็ในซุปเปอร์คัพที่เอเชียครับมาดริดก็ชนะ3-2 นะครับก่อนเกมมาดริดถูกยกให้เหนือกว่าคือผมมองว่ามาดริดอะถูกยกให้เหนือกว่าแน่เพราะเล่นในบ้านนะครับแต่ผมมองว่าโดยโมเมนตัมเนี่ยจะว่าไปก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปเสี่ยงไปโหมนะครับเพราะว่านำเซบีย่าถึง10คะแนนถ้าเกิดว่าเกิดพลิกแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เสียหายครับในขณะที่บาร์เซโลนาอยู่ในช่วงฟอร์มดีนะครับลุ้นคว้า top 4ครับผมมองว่าเกมแบบนี้มีโอกาสแบ่งแต้มดังนั้นเชียร์บอลเป็นรองอย่างบาร์เซโลนานะครับดังนั้น3ทีมวันนี้ผมชอบบอลเป็นรองหมดเลยครับ BG ปทุมเบรนท์ฟอร์ดและบาร์เซโลนานะครับเหมือนเดิมอย่าลืม add ไลน์ครับพักยก77ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ